ประเทศญี่ปุ่นก็มักจะถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งเทคโนโลยีแล้วก็ความก้าวหน้า แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งญี่ปุ่นก็มีหมู่เกาะที่ถูกทิ้งร้างทางเศรษฐกิจอย่างช้าๆ เกาะเหล่านี้ก็คืออดีตฐานที่มั่นการประมงแล้วก็การทำเหมืองครับ เมื่อเยาวชนรุ่นใหม่เขาเลือกที่จะย้ายไปอยู่แสงสีในเมืองใหญ่ไปหางานทำ ทีนี้เกาะเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรสูงวัยที่ร่วงโรย คนเฒ่าคนแก่ ชาวบ้านบางคน พร้อมๆกับประชากรแมวที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างเงียบๆ เงียบขนาดที่ว่าไม่รู้ตัวกันเลยว่ากำลังจะถูกยึดครองเกาะแล้ว ทีนี้เกาะอาโอชิมะในจังหวัดเฮฮิมะนะ เกาะนี้เคยมีประชากรมนุษย์ปกตินะมีคนอาศัยอยู่เกือบ เก้าร้อย คนในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ไม่ถึง สิบ คนเชื่อไหม อยู่กันยังไงทั้งเกาะอยู่กันไม่ถึง สิบ คน แต่สิ่งที่มันน่าประหลาดใจก็คือจำนวนแมวที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้นะ มีมากกว่าคนถึงหลายเท่าตัวเลย การลดลงของคนในเกาะก็ได้สร้างสุญญากาศทางนิเวศวิทยา เมื่อก่อนไม่มีแมวนะ แมวเขาเอามาเพื่อที่จะควบคุมหนูอยู่ดีๆ กลายเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของเกาะนี้ เพราะว่าเขาทำประมงไง กลัวหนูมากิน ให้แมวกินปลาซะยังดีกว่าให้หนูกิน แถมแมวยังกินหนูได้ด้วยอีก นักวิทยาศาสตร์สังคมบางคนเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการผันกลับของสปีชีส์ ฟังดูอย่างกับนิยาย เมื่อความสนใจทางเศรษฐกิจของมนุษย์ลดลงที่นั่นน่ะ สัตว์ที่ถูกนำเข้ามาตอนแรกก็เลยมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นเจ้าถิ่น จนในที่สุดกลายเป็นเกาะแมวไปซะอย่างนั้น เกาะแมวที่มีอำนาจเหนือผู้คน เพื่อนๆลองนึกภาพนะ ถ้าเราหลงไปอยู่สักเกาะหนึ่งที่เป็นเกาะแมวของญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห แล้วแมวเพียบเลย แล้วแมวก็มารุมดูเรา สำหรับคนที่เป็นทาสแมวก็อาจจะถือว่าเป็นจุดสูงสุดของชีวิตเลยมั้ง กลายเป็นทาสอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าแมวทุกตัวมันจะเอาอุ้งเท้ามายีหน้าเราแบบนี้ อ่ะ ตกลงมันจะทรมานหรือมีความสุข มีศาลเจ้าแมวด้วย เป็นความผูกพันระหว่างคนญี่ปุ่นกับแมวบนเกาะนั้นครับ ที่จริงก็ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อแล้วก็ประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่ว่าความรักสัตว์แบบฉาบฉวยทั่วไปนะ แต่ว่าเป็นถึงขั้นความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ที่ถูกเรียกขานว่า แมวกวักโชค แมวกวักนำโชค ถ้าในสมัยนี้ที่ญี่ปุ่นเขาฮิตๆกันหน่อย จะมีอุ้งเท้าแมว มีไข่แมว ไข่แมวก็ทำเป็นของมาขายกัน แล้วก็เอามาเล่นกัน ก็พูดไม่ออกอยู่เหมือนกันนะ เอาไข่แมวมาขาย เป็นของปลอมนั่นแหละ แล้วก็มาลูบเล่น บางทีก็เป็นที่กั้นประตู ตัวอย่างหลักฐานที่จับต้องได้อย่างศาลเจ้าแมวก็อยู่บนที่เกาะทาชิโรจิมะ ศาลเจ้าที่นั่นนะเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะอุทิศให้กับแมวที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรง เหมือนจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่ว่าแสดงให้เห็นถึงปรัชญาของชาวเกาะ ว่าแมวคือผู้ให้โชคลาภและชีวิตของพวกเขาก็มีความสำคัญไม่ต่างจากมนุษย์ ความเชื่อแบบนี้ก็ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นพฤติกรรม การไม่ทำร้ายแมว การห้ามนำหมาที่เป็นศัตรูทางธรรมชาติของแมวขึ้นมาบนเกาะห้ามอย่างเด็ดขาด แต่เอาจริงๆนะ ถ้าแมวปริมาณมหาศาลขนาดนี้หมาก็ต้องวิ่งหนีกระโดดลงน้ำเหมือนกันแหละ ใครจะอยู่ไหว แต่ว่ากฎต่างๆนี้ก็ทำให้แมวที่นี่นะไม่จำเป็นจะต้องระแวงมนุษย์เหมือนกับแมวจรจัดในที่อื่น แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ด้วยความไว้วางใจ มนุษย์ก็น้อยอีกก็เลยเป็นจุดสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาค้นหาความบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่เหลืออยู่ นี่เขาว่าแบบนั้น แต่จริงๆในตัวเมืองของญี่ปุ่นนี่ก็มีปัญหาเรื่องแมวจรจัดเยอะเหมือนกันนะ คือเยอะมากจนกลายเป็นเหมือนปัญหาสังคมเลย แล้วเขาเหมือน เคยมีการแบบว่าซีโร่ก็ กำจัดด้วยวิธียังไงของเขาก็ไม่รู้ แต่ก็มีการต่อต้านมีการคัดค้านอะไรกันมา ก็เหมือนจะเปลี่ยนวิธีแล้ว เป็นการทำหมันแมว แต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกาะแมวนะ ล่าสุดเนื่องจากว่าประชากรแมวที่ไม่มีการควบคุมนะ มันก็นำมาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อม ถึงจะรักแมวกันแค่ไหน แต่ก็จำกลิ่นขี้แมวได้ใช่ไหม กลิ่นเยี่ยวแมว ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ ฉุนกึกเลย เกาะแมวของญี่ปุ่นนี่ไม่กลายเป็นแค่โศกนาฏกรรมทางนิเวศวิทยาเท่านั้นแล้ว ประมาณว่าประชากรล้นโลก นั่นโผล่มาแล้ว อันนั้นเกาะแมว อันนี้แมวมโหรี เขาบอกว่าถ้าเราปล่อยให้แมวเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะ พวกมันน่ะจะอดตายเองในที่สุด สุดท้ายเกาะนี้ก็จะกลายเป็นที่ที่มันดูเศร้าหมอง เพราะงั้นไม่ควรจะแค่ทำหมันอย่างเดียว แต่ต้องแสดงความรับผิดชอบที่เรามีต่อสิ่งมีชีวิตที่เราเชิญขึ้นมาในพื้นที่ของเรา อันนี้คุณธนากาเขาบอก คุณธนากาเป็นอาสาสมัครบนเกาะ คอยดูแลแมว เป็นหนึ่งในสิบคนอะไรงี้มั้ง เขาบอกว่าการทำหมันแมวมันก็ไม่ได้ลดจำนวนแมวในทันที มันก็เป็นแค่การหยุดการเกิดใหม่ของประชากรในระยะยาว ทีนี้จำนวนแมวน่ะ มันก็ไม่ได้ว่าปีสองปีแล้วมันจะหายไปเลย จำนวนแมวก็เลยยังเหมือนคงที่ แต่ก็มีสุขภาพดีขึ้น เพราะว่าไม่ต้องแข่งขันกันเพื่อที่จะหาอาหารแล้วก็แย่งกันผสมพันธุ์อีกต่อไป การที่แมวมันมีสัญลักษณ์หูแหว่งเขาจะตัดไว้หน่อยนึง มันเป็นเครื่องหมายแห่งความเมตตาและเป็นหลักฐานของความพยายามในการจัดการอย่างยั่งยืนของชุมชน เกาะแมวนี้นะก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้เศรษฐกิจดั้งเดิมจะล่มสลาย แต่ก็สามารถเกิดการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ได้ด้วยทุนทางธรรมชาติที่น่ารักที่สุดในโลก แมวเหล่านี้ได้เปลี่ยนเกาะที่กำลังจะตายให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นแหล่งรายได้ใหม่ แล้วก็เป็นแบบจำลองอันทรงพลังของการอยู่ร่วมกันระหว่างสันติระหว่างคนกับสัตว์ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มีคนที่อยู่ที่นั่นเขาบอกว่าสำหรับเราแมวก็คือคนในครอบครัว พวกเขาน่ะอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วคอยช่วยเราจับหนูในโรงใหม่แล้วก็ในเรือประมง พวกเขาไม่ใช่สัตว์จรจัดนะ แต่ว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่นำความสุขและความโชคดีมาให้ การที่คนจากแผ่นดินใหญ่มาเที่ยวก็เหมือนกับพวกเขามาเยี่ยมเพื่อนของเรานั่นแหละ แต่ว่าบางทีพวกหนุ่มสาวที่มาเที่ยวก็อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะ แต่ก็ต้องขอบคุณพวกเขาที่ทำให้เกาะเล็กๆของเราไม่ถูกลืม คนต่อมาก็ญี่ปุ่นบอกว่าผมว่าเกาะแมวนะมันเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว มันแสดงให้เห็นว่าเรานะสามารถแก้ไขปัญหาสัตว์จรจัดได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องกำจัดพวกมัน การทำหมันอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการอนุรักษ์ แต่ว่าเป็นการจัดการที่ดีด้วย ผมน่ะเคยไปเกาะเอโนชิมะ รู้สึกผ่อนคลายมากที่เห็นแมวพวกนั้นมีความสุข แต่ยอมรับเลยว่าบางทีก็กังวลเรื่องสุขอนามัยบ้างเหมือนกันถ้าจำนวนมันเยอะเกินไป คนต่อมาเขาบอกว่าในมุมมองนิเวศวิทยานะเกาะแมวก็เป็นดาบสองคมนั่นแหละ เพราะว่าแมวบ้านนะไม่ใช่สัตว์พื้นเมืองของญี่ปุ่น การที่มีจำนวนแมวมากเกินไปมันก็ส่งผลกระทบต่อประชากรสัตว์ปีก แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานที่เป็นสัตว์พื้นถิ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องตระหนักว่านี่คือสมดุลที่มันเปราะบางนะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการควบคุมจำนวนอย่างเข้มงวดผ่านโครงการต่างๆ แล้วก็ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยว เออ ก็จริงของเขานะ เกาะแมว โอ้โห ทีนี้สัตว์ประเภทนกไม่สามารถจะลงมาเหยียบพื้นได้เลย พวกแมลงต่างๆ หนู อ่ะหนูไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง พวกกิ้งก่าอะไรงี้คงจะไม่สูญพันธุ์กันไปหมดเลยหรือ เออ อ่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเกาะแมวในญี่ปุ่นครับ เพื่อนๆสนใจอยากจะลองไปเที่ยวกันไหม อยากได้รับรู้ความรู้สึกว่าเราเป็นชนกลุ่มน้อยในฝูงแมวขนาดใหญ่เป็นยังไง แล้วแมวทุกตัวก็จะจ้องมาที่เรา จะหลอนหรือจะมีความสุขก็รู้กันคราวนี้ล่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ